แม่จีรนันท์
อีกทั้งแม่อรนัน
จีรนันท์
แม่จีรนันนะแม่ทั้งสองท่านก็เมื่อยามตั้งครันได้ประมาณหนึ่งเดือนก็เลือดลอยเลือนดูเลือนลางเมื่อสองเดือนผ่านไป เป็นเส้นได้ลอยควางสามเดือนให้ลังเริ่มก่อร่างขึ้นมา
ใจหญิงหรือชาย แต่หญิงหรือชายก็อยู่ในคาบโพธรละของพระมารดอนไม่รู้เลยนะตั้งกลุ่มเป็นกายโตใหญ่ขึ้นมาเริ่มแตกสาขา ไปตามกฎเก
พอได้ติงเดือนดูเหมือนว่านานแม่คอยนับวัน
ณฑ์
ไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวันแม่รับแต่งเวร ลำบากยากเย็นทุกชั่วโมงยาม
ของเดือนที่ห้าผ่านมาใหม่ๆท้องแม่เริ่มใหญ่ใครเห็นก็ถามก็ว่าจะคลอดเมื่อไรถามไทยไปตามที่รู้จักนามก็ถามทักทาย
แต่พอคลอยเกลื่อนเข้าเดือนนาที่หกงานนี้เด็กทารก ก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดินทั้งดันทุกวัน ไม่หมายแม่ไม่สบายท้องใส ระบม
ลำบากไม่บ่นแม่ทนลำบากตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมนาคทั้งสองจงฟังหน่อยอย่าลอยล่องลมอย่าปล่อยให้ลอยตามลม จงฟังคำคมมหาสมเกียรติพันละนา
เจ็ดเดือนมาผ่านอาการพิกลเด็กเล็กดิ้นรนเสียจนเอื่อมระอาถึงกับเป็นลมแทบล้มทลาวิ่งเวียนมืดหน้า ใช้ยาประจำ
แม่รักษาท้องแม่คอยป้องกันแม่กลัวบุตรในครรภ์ของแม่จะช้ำแม่จะเดินก็ดูนะอยู่เป็นแน่ประจำนะมิให้ถลำกลัวหกล้มลง
ได้แปดเดือนแม่ปวดเตือนบ่อยๆปวดเตือนใจตนนี่ผู้หญิงทุกคนดูไม่ค่อ มั่นคงลังเลเฮหันใจหวั่นพะวงกลัวจะปิดปลงชีวิตไว้ปลาน
แม่ทุกไปทั่วทุกกลัวเมื่อคลอดทุกกลัวก็จะไม่รอดตอนที่คลอดกุมารทุกของกษัตริย์เจ้าวัดสมภารทุกหญิงมีครรภ์นี่ไว้วันไม่ไหว
ถ้าคลอดลูกยากนะลูกนาคก็ช้ำร่างกายรักกรรมนะเจ็บช้ำร่างกายไม่แสนจะทุกข์ กระวนกระวายถ้าคลอดมาง่ายๆแม่สบายอุลา
เมื่อลงเรือน้อยล่องร้อยหันเห อยู่กลางทะเลนะพอนาคจ๋าเหมือนข้ามทะเลนะลงสู่เพตาละแม่นี้กลัวว่าจะวายชีวัน
คลอดง่ายๆคงไม่ลำบาก ถ้าคลอดยากก็ต้องลำบากทุกครั้งอก ของมารดาเทพว่าจะพังจะคลอดลูกทุกครั้ง ต้องนั่งโศกา
ได้เก้าเดือนไม่ปวดเตือนกันอยู่บ่อยๆแม่ปวดท้อง แทบจะมรณัง
ชีวิตของแม่แย่ในตอนนี้ตอนนาพีแม่โตใหญ่เก้าเดือนเกือบจะเคลื่อนคล้ายชีวิตแม่แทบจะวางวายแทบจะมรณา
สงสารมารดา ยิ่งนัก เมื่อตอนจะคลอดลูกรัก เอ่ยช่างน่าสงสา น ศึกผู้หญิง นี้และญาติเอ่ยถ้าพลังพลาดก็ถึงตาย สงครามชีวิตปลิดร่างกายเอ่ยตัวจะตายเพราะลูกตน ลูกของแม่แย่แล้วลูกเอ๋ยแม่ปวดท้องหนัก จะคลอดก็คลอดเถิดลูกรัก เอย แม่ทรมาน ศึกผู้หญิงนี่แหละญาติ ถ้าเกิดพังพลาดก็ถึงตาย สงครามชีวิตปิดร่างกายตัวจะตายก็เพราะลูกของตน แม่ต้องทนกัดฟันกั้นมานะ นึกถึงคุณพระหลายสิบหนเอ็นดูด้วยช่วยลูกคน ขอให้เจ้าจงรอดพ้นจากเหตุภัยผองผ่าน หัวเจ็บเออ
บ้า เจ็บอะไรขนาดนั้น
เจ็บยังไง โอ้
โอ
เดี๋ยว้ยังไม่ทันคลอดจะตายซะก่อนซะมั้งเนี่ยไม่เจ็บนานนักหนาใช่แล้ว
ย เออ เจ็บเก้าเดือนเลย
เจ็บซะทรมานแทน
ปวดท้อง
ปวดท้องแทนแม่เหรอลูก
ถ้ารู้ว่ามันทรมานอย่างนี้ไม่มีแม่มันก็ดีเลย
ไม่มีลูกเนี่ยนะ
โอ้ยเอาแต่คนเดียวพอ
เออ เออนั่นน่ะสิแม่แต่ความรักของแม่ใครจะเกิน
ที่อีตอนปวดท้องก็บอกว่ามีคนเดียวพอ
ยอมเจ็บยอมปวด เออใช่ใช่
พอเลี้ยงโตมาพอไอ้คนโตไอ้คนโตโตแล้ว
เออ เป็นยังไงนะ
ไม่มีเพื่อนเอาอีกสักคนเถอะลูกเข้าโรงเรียนแล้ว
โอ้ แม่ อีกสักเดี๋ยวเดี๋ยวมีใหม่มีคนตามมาอีกแล้ว
คนเป็นแม่นี่ไม่มีเคล็ดหรอก
เออใช่ใช่
พอไอ้คนรองโตขึ้น
เป็นยังไงน่ะ
มีอีกสักคนเถอะ
โอ้เดี๋ยวไม่ครบองค์สงฆ์ พุทธธรรมพระสงฆ์
ลูกเข้าโรงเรียนหมดแล้ว
เออนั่นน่ะเต้
เดี๋ยวไม่มีไอ้ตัวเล็กขายเหงา
แม่ใช่ใช่มีอีกแล้วสามแล้ว
ไอ้คนที่สามเข้าโรงเรียนเอาอีกแล้ว
เป็นยังไงน่ะ
เหงาพ่อมึงมีมันอีกสักคนเถอะ
โอ้สี่พอดีเลยครบครบพอดี
ยายผมเนี่ยสิบสองคนน่ะ
แม่